นะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆ อย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สวัสดีครับ มาพบกันครับ กับ YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คม ก็จะเอาเรื่องราววันนี้ครับ ผมจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ ของสะสมนะครับ ของอาจารย์คม ก็สมัยตอนรุ่นรุ่น ก็มักจะสะสมสิ่งของครับ ไปไหนมาไหนพบเจอ ก็จะสะสม ก็คือเป็นพวกเครื่องรางของขลังครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งครับ ตอนสมัยยังรุ่นรุ่น ว่าถ้าเรามีเครื่องรางหรือ ของที่มีอาคมติดตัว ก็จะช่วย ป้องกันพยานอันตรายต่างๆ และเสริมเสน่ห์ ดูครับ ตรงหน้าผมนี้เป็นผ้ายันต์โบราณครับ แต่ปลุกเสกนั้น ผมได้มาจากทางเหนือครับ เป็นผ้ายันต์ล้านนา ผมเชื่อว่ามีความเข้มขังครับ เข้มขัง เดี๋ยวนะครับ บนผ้ายันต์ก็จะมีอักขระนะครับ อักขระเป็นอักษรนะครับ อักษรโบราณ มันก็จะมีตั้งแต่อยู่ในใบลานครับผม ใบลานเก่า ส่วนใหญ่ ผ้ายันต์ผืนนี้เป็นผ้ายันต์ล้านนาครับ ก็จะมีอักขระที่ลงไปต่างๆ มันจะเป็นแม่ตามหานิยมครับ และก็บูชาบารมีนะครับ พ่อแม่ ผ้ายันต์นี้ บอกได้เลยครับว่าเป็นผ้ายันต์ที่ทางเหนือเขานิยมใช้กันครับ ชื่อจริงๆของเขาก็คือผ้ายันต์ม้าเสพนางครับ แต่เนื้อหาผ้ายันต์เนี่ย ผมไม่เปิดให้ดูเต็มๆนะครับ จะให้ดูแค่เนื้อหาของอักขระ ของผ้ายันต์เท่านั้นเอง ทางภาคเหนือล้านนาก็มีความเชื่อครับว่า ผ้ายันต์นี้หากพกติดตัวไปนะครับ จะมีเสน่ห์สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาหา นะครับ พกติดตัวไปค้าขายอะไรประมาณนี้ ค้าขายเจรจาพูดคุยนะครับ ติดต่อเรื่องงาน ผ้ายันต์นี้จึงเชื่อได้ว่ามีความเข้มขลัง ผมได้เปิดดูตามอักขระที่อยู่ภายในนะครับ ก็เป็นอักขระส่วนใหญ่จะเป็นแม่ตามหานิยม เป็นอักขระโบราณนะครับ จากตัวใบลาน นะครับ เนื้อหาผ้ายันต์ก็จะมีม้านะครับผม มีม้าเป็นหลัก ก็เลยได้ชื่อว่าผ้ายันต์ม้าเสพนางครับ คือผ้ายันต์นี้นะครับ ทางภาคเหนือล้านนาเชื่อว่า เป็นผ้ายันต์ที่มีมนต์เสน่ห์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งในตัวผ้ายันต์นะครับ เพราะว่าผ้ายันต์นี้ปลุกเสกนะครับ จากตำราโบราณหรือผมได้ศึกษามานะครับ ก่อนที่จะเก็บสะสมพวกพยงพยันตะกรุดเนี่ย ผมจะศึกษามาก่อนว่า ตะกรุดปลุกเสกมายังไง ผ้ายันต์ปลุกเสกมายังไงครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่าการปลุกเสกเนี่ยมันก็ขึ้นกับครูบาอาจารย์ แต่ละวัดหรือแต่ละพื้นที่นะครับ อาจจะเป็นฤาษีก็ได้ปลุกเสกครับ มันเป็นความเชื่อว่าผู้ที่มีศีลมีธรรม และก็ เก่งในเรื่องของคาถาอาคม หรือแม่นยำในเรื่องของคาถาอาคมนั้น จะสามารถปลุกเสกผ้ายันต์นะครับ ตะกงตะกรุด นะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางหรือของขลังนะครับ ตามตำราโบราณเขาก็จะระบุไว้อยู่แล้วนะครับว่าวิธีปลุกเสกยังไง แต่ละหนังสือเขียนไม่เหมือนกันครับ แต่ผ้ายันต์ล้านนาผืนนี้นะครับ จะปลุกเสกในคืนจันทร์เพ็ญนะครับปลุกเสกในคืนจันทร์เพ็ญ และก็ถ้าปลุกเสกได้ใกล้คอกม้าที่มีเสียงม้าร้องในคืนจันทร์เพ็ญ จะทำให้ผ้ายันต์นี้มีความเข้มขลังมากขึ้นครับ เพราะว่าม้าเวลาเขาเรียกว่า ม้าที่ ม้าหนุ่มที่มีความ แข็งแรงนะครับ และก็ดุดัน จะทำให้ผ้ายันต์นี้มีอำนาจมากครับ โดยเฉพาะปลุกเสกในตอน คืนจันทร์เพ็ญครับผม ผ้ายันต์รายละเอียดของผ้ายันต์ก็จะมีม้าครับ มีม้าเป็นหลักนะครับ แต่ภายในผ้ายันต์ผมก็ คือให้ดูรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แต่ก็ไปศึกษาครับว่าผ้ายันต์ม้าเสพนางมันเป็นความเชื่อของคนทางเหนือนะครับ เชื่อว่าพกติดตัวไปติดต่อเจรจากับใครไม่ว่าหญิงชาย ก็จะหลงรักรักใคร่นะครับเสน่หาพูดอะไรก็ง่ายติดต่อกับใครค้าขายก็คล่องอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนก็จะเอาไปแปะไว้ที่หน้าร้านอะไรประมาณนี้นะครับ ในผ้ายันต์นี้มันก็จะมีอักขระนะครับอักขระโบราณอยู่ หลายตัวครับ อย่างไอตัวนี้ที่ผมศึกษามาก็ จะเป็นอักขระแม่ตามหานิยมนะครับ บทสวดชักจูงใจคนนะครับ ตัวนี้บทสวดชักจูงใจคนพวกนี้นะครับ หลายๆคนถ้าได้ศึกษาผ้ายันต์นี้ก็ถือว่า ผ้ายันต์นี้ค่อนข้าง คือมีความเชื่อนะครับว่าค่อนข้างเข้มขลัง และสามารถ คือใครที่พกติดตัวก็ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ แต่ข้าพยันต์ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นผ้ายันต์ที่ เป็นเครื่องรางหรือของขลัง ที่มีมนต์เสน่ห์ มันก็จะมีคาถานะครับ คาถากำกับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่ถือผ้ายันต์ไปก็จะสวดคาถากำกับอะไรประมาณนี้นะครับ คาถาเนี่ยมันก็มีหลายอาจารย์ครับ อาจารย์แต่ละท่าน ก็จะเขียนคาถาขึ้นมา โดยส่วนใหญ่หัวใจหลักก็จะเป็น แม่ตามหานิยมเสริมเสน่ห์นะครับ เสริมดวงอะไรประมาณนี้ คือในผ้ายันต์ผืนนี้ก็จะมีอักขระเสริมดวงแต่อยู่ข้างหลังนะครับ เสริมดวงให้ผู้คนเห็นว่า คือให้ดวงดีล่ะครับ เสริมดวงให้ดวงดี เพราะว่าอักขระส่วนใหญ่มันก็ จะเป็นอักขระในใบลานตำราโบราณนะครับ เขาก็จะปลุกเสก แต่ผ้ายันต์ผืนนี้นะครับ ที่ผมได้มาก็คือได้มาจากทางภาคเหนือ เป็นผ้ายันต์ล้านนาภาคเหนือนะครับ ตอนนั้นนะผมไปที่น่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงใหม่ครับผมจำได้ คือผ้ายันต์นี้ก็ มันเป็นความเชื่อนะฮะ เป็นความเชื่อ ผ้ายันต์น่ะ ใครก็เชื่อว่า คือในสมัยโบราณโบราณ บอกได้เลยครับ ผ้ายันต์เนี้ย มันเป็นผ้ายันต์ที่ คนเฒ่าคนแก่เอามาใช้ นะครับ ยุคโบราณโบราณ ใครที่ไม่ได้ทรงไม่ได้สักนะครับ เพื่อป้องกันภัย สมัยก่อนผู้ชายก็จะสัก นะครับ สัก แต่ถ้าใครไม่ได้สัก ก็จะต้องมีผ้ายันต์ติดตัว เขาถือว่ามีของดีครับ สมัยโบราณโบราณ ตำราโบราณเขาเรียกว่า ของขลังของดีนะครับ หากมีของดีไว้ติดตัว แล้วยายเจ้าต้องกลัวอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ เพราะว่าสมัยรุ่นรุ่นอาถรรพ์อาจารย์คม ทั้งสวดมนต์ไหว้พระอ่านะครับ ศึกษาตำราคาถาอาคมผ้ายันนะครับ ตะกรุด ต่างๆ คือผมมีเครื่องรางของขลังเยอะมากครับ หลายพัน แต่ถามว่าผมก็แจกจ่ายคนอื่นไปมั่งนะครับ โดยเฉพาะพระ พระผมชอบให้คนอื่น ผมเชื่อว่าพุทธคุณของพระ ที่ปลุกเสกขึ้นมาเนี่ยจะสามารถช่วยคุ้มครองเราได้ในเมื่อจิตใจเราดีครับ แต่ถ้าเราเป็นคนดีหรือจิตใจดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเราอยู่แล้ว แต่ถ้ามีผ้ายันต์ดีเครื่องรางของขลังดี มันก็จะยิ่งเสริมดวงให้เราเกิดพุทธานุภาพกับตัวเรามากขึ้นครับ อ่ะคาถาของผ้ายันต์ก็จะมีนะครับ ตัวนี้มันจะยาวหน่อยนะครับ กุลุ นะครับ ก่อนที่ผมจะสวดคาถาจากผ้ายันต์ให้ผมก็ต้อง ท่อง คาถานำก่อนนะครับนะครับนะโมตัสสะ เดี๋ยวนะครับ ผ้ายันนี้ในลายอักขระที่มีอยู่ เป็นลายโบราณครับเออผืนนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ผืนนี้นะ ผมได้มาเนี่ย คนที่ให้ผมมาบอกว่า ผ้าผืนนี้ผ้าผืนสีขาวนี้ อ่าเป็นผ้าห่อศพนะฮะ เป็นผ้าห่อศพแต่เขาเอามาพิมพ์อ่าเป็นผ้ายันต์นะครับ ผ้าห่อศพใหม่ๆนี่แหละครับเขาจะเตรียมไปห่อศพนี่แหละแต่เขามาทำเป็นผ้ายันต์แค่นั้นเองก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับและผ้ายันต์นี้ปลุกเสกในคืนจันทร์เพ็ญนะครับ อ่าปลุกเสกในคืนจันทร์เพ็ญที่คอกม้านะครับแล้วม้านั้นจะต้องเป็นม้าหนุ่มนะครับ ถ้าม้านั้นกำลังคึกคักนะยิ่งดีเลยครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ อ่าคาถาของผ้ายันต์ที่ อ่าเขาใช้กันนะครับ ก็มันจะมีคาถาสั้นๆอยู่ตัวหนึ่งแต่ตัวนี้มันเป็นคาถาที่ยาวหน่อยนะครับ กุลุกา อัปปะโต โยมาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติมิติจิตติกิตติ โอมวิสาขา มหาโยนี ปิยัง กาเวยะ อาคฉานหิ เมตตังพลัง ราเคหิ เอหิ สหมะโหโอม อัสสวะ มหา ลึงคะมหาปิโย ภาเวยะอาคฉานติ แม่ตา ตรัง พลังราเคเอหิ เอหิสวาหะมะ อัสสวะเจวะ เวทนัง อะอะอุชีวัง ภุมมะจิตตัง พระเพลิงเจ้าเอ๋ย ให้เอาจิตใจ แห่งราคะ จิตแห่งราคะ คนทั้งหลาย มาใส่จิตใจ ราคะแห่งข้า กุลุ กาอัป ปะ ติโยมาเส อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ จิตติมิติ จิตติกิตติ แล้วระลึกถึงบารมีนะครับ ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสก ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นความเชื่อ คาถานี้มันยาวครับ คือผมก็ไม่ได้ค่อยสวดเท่าไหร่หรอก แต่มันมีมันมีใน ที่ผมเขียนไว้นะครับ แต่มันก็เป็นความเชื่อครับ ว่าผ้ายันต์นี้ ถ้าเมื่อได้พกติดตัวไปแล้ว ก็จะเกิดเมตตามหานิยมครับ ผ้ายันต์นี้ปลุกเสกในคืนจันทร์เพ็ญนะครับ ที่คอกม้า ม้าจะต้องเป็นม้าหนุ่มครับ กำลังคึกคักเลยม้าหนุ่มเนี่ย เนื้อหาในผ้ายันต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นม้านะครับเป็นตัวหลัก เขาถึงเรียกว่าผ้ายันต์ม้าเสพนางนะครับ เป็นเครื่องราง ของขลัง ทาง ล้านนาหรือภาคเหนือนิยมใช้กันนะครับ เอาพกติดตัวไปค้าขายติดต่องานอะไรประมาณนี้ ค้าขายนะครับ เอาห่อของที่จะขายแล้วเอาออกมาขายนี่ค้าขายดีมากครับ เป็นความเชื่อนะครับ คนที่ให้ผมมาเนี่ย ผมก็ บอกได้เลยครับ ว่าเราต้มแค่ขวดหนึ่งแล้วก็เงินอีกร้อยหนึ่งครับ ตอนนั้นนะเขาก็ให้ผมมานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย สมัยก่อนถ้าค้าขายผมก็คล่องครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ ถ้าใครอยากได้ เครื่องรางของขลังที่ผมนำเสนอก็ มีนะครับผมมี ไลน์นะครับ มี ไอ ดี ไลน์ อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ข้างล่างคลิปดูในลิงก์ได้ครับ มี ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างคลิปเลยครับ จะมีอยู่ในคำอธิบาย ก็สนใจก็ติดต่อมาครับ อาจจะคุยราคากันให้เช่าไปนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็สวดมนต์ไหว้พระ มากซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็นั่งสมาธิครับ ไม่ได้นำสิ่งวัตถุมงคลพวกนี้ติดตัวไปสักเท่าไหร่ครับ แต่มีเยอะครับ มีหลายอย่างด้วย เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะเอาผ้ายันต์ผืนอื่นมานำเสนอให้อีกนะครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องอาถรรพ์อาจารย์คมครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ กับคอมเมนต์ดีๆ หลายคอมเมนต์นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นจิตใจดีงาม และตั้งมั่นในความดีครับ นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิด กับ ตัวท่านทั้งหลายที่ทำความดี สาธุ สวัสดีครับ